ความสำเร็จมันเกี่ยวกับสามอย่าง คือความรู้ ความสามารถ และความพยายาม นี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมาก แต่ไม่ค่อยมีใครที่จะพูดถึงก็คือ จิตวิทยาในการเอาชนะใจคนและเหนือคน มันสำคัญมากเพราะว่าทุกสิ่งที่คนทำต้องทำร่วมกับคน คนสำเร็จล้วนแล้วแต่มีทักษะไหวพริบและกลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนอย่างแยบยลทั้งนั้น คนพวกนี้แทบไม่เคยถูกปฏิเสธ แทบไม่เคยมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่น แทบไม่เคยล้มเหลวในสิ่งที่คาดหวังในธุรกิจ และแทบไม่เคยพลาดที่จะสร้างเพื่อน สร้าง connection และสร้างโอกาสที่พวกเขาต้องการ คนพวกนี้คือนักพูดที่ยอดเยี่ยม นักขายที่มีเสน่ห์ นักจูงใจที่เก่งกาจ คนที่ก้าวหน้าที่สุดในองค์กร ผู้บริหารที่หาตัวจับยาก ผู้นำที่หาใครเทียบยาก พวกเขาคือคนที่สำเร็จและรวยสุดๆ เพราะพวกเขาคือคนส่วนน้อยที่มีจิตวิทยาในการเอาชนะใจคนและเหนือคน ข้อหนึ่ง คุณจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะสร้างความประทับใจครั้งแรก จงสร้างเพื่อนและความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ทุกคนเจอคุณ มีใครปฏิเสธบ้างว่าเราไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบคน เพราะความประทับใจครั้งแรก แน่นอนครับว่าเราให้คะแนนความชอบ ความนับถือและความเชื่อถือกับคนที่เราเจออย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ส่วนเขาจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า ค่อยว่ากันทีหลัง เราตัดสินที่ภาพลักษณ์ที่เราเห็นก่อน ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเอาชนะใจคน จงสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง นั่นคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องไม่พลาด เพราะว่าถ้าพลาดแล้ว คุณอาจจะพลาดเลย เราไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะสร้างความประทับใจครั้งแรก แม้บางครั้งคุณจะทำให้คนไม่ชอบคุณตั้งแต่แรกเห็น คุณอาจไปตามแก้ไขทีหลังได้ แต่มันก็ไม่ง่าย ไม่ง่ายที่คุณจะมีโอกาสอีกครั้ง หรือว่าไปเปลี่ยนความรู้สึกที่เขาจดจำเกี่ยวกับตัวคุณได้ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองเป็นเรื่องจำเป็น อย่าบอกว่าคุณไม่แคร์ว่าใครจะมองคุณอย่างไร เพราะถ้าคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ลืมไปได้เลย เรื่องจะเอาชนะใจคนและเหนือคน คุณจงลืมไปได้เลย เรื่องที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะถ้าแค่ด่านแรกที่ต้องทำให้คนชอบคุณ คุณยังไม่ผ่าน คุณจะไปคุยกับใคร ไปสมัครงานที่ไหน ไปทำงานที่ไหน ร่วมทำธุรกิจกับใคร ก็คงจะสำเร็จได้ยาก และคุณจะต้องทำยังไง ถึงจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองได้ และสร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกให้ทุกคนที่เจอคุณได้ เอาเรื่องง่ายที่สุดก่อนนั่นก็คือ แต่งตัวให้ดีและมีบุคลิกภาพที่ดี ลองนึกถึงคนที่คุณเจอครั้งแรก แล้วคุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูด รู้สึกสนใจในตัวเขา รู้สึกเชื่อถือในตัวเขา นั่นแหละภาพลักษณ์ที่คุณจะต้องมี การแต่งตัวที่ดูดีมีใช้ไปแล้วกว่าครึ่ง โดยรวมๆ การแต่งตัวที่ดูดีก็คือ แต่งตัวภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิก น่ามอง และเข้ากับกาลเทศะ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง ถือว่าคุณยังแต่งตัวไม่ดูดี ให้พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น ใช้หลักห้าข้อที่บอกมา ทุกครั้งก่อนจะออกจากบ้าน ให้คิดว่าคุณอาจจะไปเจอใครที่สำคัญที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนสำคัญ คนที่คุณชอบ คนที่คุณสนใจ หรือแม้แต่ partner ทางธุรกิจ คนอื่นก็จะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ การที่คุณไปเจอคนสำคัญ แน่นอนว่าคุณคงไม่อยากให้ใครเมินใส่คุณ หรือว่าตัดสินคุณเพราะว่าการแต่งตัวที่แย่ๆ แม้จริงๆแล้วคุณจะพลาดแค่ครั้งเดียวก็ตาม ดังนั้นแต่งตัวให้ดูดีเอาไว้ก่อน ไม่ว่าคุณจะไปไหน ไปทำอะไร หรือไปเจอใครก็ตาม นี่คือกฎทองสำคัญของคนสำเร็จ ต้องไม่พลาดที่จะสร้าง first impression คุณไม่เสียดายหรอกที่วันนั้นแต่งตัวดี แล้วไม่ได้เจอคนสำคัญ แต่คุณจะเสียดายอย่างมาก ถ้าวันนั้นคุณแต่งตัวไม่ดี แล้วไปเจอคนสำคัญ คุณอาจจะเคยเป็นแบบนี้มาแล้วก็ได้ แต่การแต่งตัวก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด เพราะจริงๆแล้ว การแต่งตัวที่ดูดี มันดึงดูดสายตาคนได้แวบหนึ่ง แต่สิ่งที่จะดึงดูดสายตาคนต่อไปคือบุคลิกภาพของคุณโดยพื้นฐาน คนที่มีบุคลิกภาพที่ดีคือ คนที่พูดวาจาดี วางตัวดี นั่ง ยืน เดินสง่างาม หรือต้องมองทุกอย่างรวมๆกัน ถ้าคนอื่นมองคุณแล้วรู้สึกสะดุดตา ชอบ และยิ่งสนใจในตัวคุณมากขึ้น ถือว่าคุณมีบุคลิกภาพที่ดีใช้ได้ระดับหนึ่ง จริงๆแล้วเรื่องของบุคลิกภาพที่เราเรียนรู้และฝึกฝนกันได้ง่ายๆ ให้คุณลองมองคนที่คุณคิดว่าเขามีบุคลิกภาพที่ดีมาก หรือคนที่คุณชอบและชื่นชมเขา แล้วเอาตรงนั้นล่ะมาพัฒนาของตัวคุณ ไม่ต้องถึงกับเลียนแบบให้เหมือนเขาซะทุกอย่าง เพราะคนที่บุคลิกภาพดีจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองที่ชัดเจนด้วย ถ้าคุณอยากจะสร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับทุกคนที่เจอ คุณจะต้องบุคลิกภาพดี แต่งตัวดีและโดดเด่น ลองนำสิ่งนี้ไปใช้กันดู มันต่างกันมากครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเองให้พร้อมทั้งเรื่องของการแต่งกาย บุคลิกภาพ เพราะหากคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้เป็นสิ่งแรก คุณก็สามารถเหนือคนปกติได้แล้วครับ ข้อสอง ทำให้คุณดูเป็นคนสำคัญ ทำไมคุณจะต้องดูเป็นคนสำคัญ เพราะคนสำคัญมักจะได้รับความสำคัญ เช่น มีคนมาชอบ มาให้ความสนใจ ดึงดูดผู้คน มาพูดจา แสดงออกกับคุณอย่างเคารพและให้เกียรติ และนำโอกาสดีๆมาให้กับคุณ ดังนั้น คุณจะต้องดูเป็นคนสำคัญ ไม่ใช่แค่อยากได้รับความสำคัญ แต่ทำตัวให้คนอื่นมองข้าม การทำตัวให้ดูเป็นคนสำคัญ มันก็มีเคล็ดลับมากมายที่คนส่วนใหญ่สามารถฝึกกันได้ สิ่งแรกก็คือการยิ้มเก่ง แต่ไม่ใช่ยิ้มให้กับทุกคนอย่างง่ายๆ คนยิ้มเก่งย่อมมีเสน่ห์ แต่รอยยิ้มที่มีเสน่ห์ไม่ใช่รอยยิ้มที่มีให้กับทุกคนง่ายๆ มันต้องเป็นรอยยิ้มที่พิเศษ และทำให้คนที่เขาได้รับมันรู้สึกพิเศษด้วย ลักษณะที่โดดเด่นของคนสำคัญ คุณลองสังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ค่อยยิ้มให้ใครกลาดเกลื่อน แต่นั่นไม่ใช่การแสดงบุคลิกภาพที่เย่อหยิ่งหรือว่าถือตัว มันคือการแสดงบุคลิกภาพที่บ่งบอกว่าฉันคือคนสำคัญ ดังนั้นฉันจึงวางตัวสุขุม ลุ่มลึก และระมัดระวัง ดังนั้นเพื่อให้คนดูเป็นคนสำคัญ จงวางตัวสุขุม ลุ่มลึก และระวัง ไม่ต้องเดินยิ้มให้กับทุกคนไปทั่ว เพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันอารมณ์ดีเป็นกันเองสุดๆ เข้ากับใครก็ง่าย คุยกับใครก็ง่ายๆ จงเก็บรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของคุณไว้ แล้วยิ้มให้กับคนที่คุณอยากจะให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษจริงๆ และคุณจะไม่ใช่แค่ดูเป็นคนสำคัญ แต่คุณจะดูน่าค้นหา มีเสน่ห์ และดึงดูดสุดๆ ข้อสาม จงอย่าคุยกับใครนานจนเกินไป เสมือนกับคุณไม่มีอะไรทำ หรือว่างจนเกินไป คนทุกคนที่อยากจะเป็นคนสำคัญและเหนือคน ย่อมต้องมีเรื่องสำคัญต้องทำ และเวลาของเขาย่อมมีคุณค่า ดังนั้นเขาจะไม่มายืนคุยกับใครนานๆ เหมือนกับไม่มีอะไรทำ ถ้าเจอใครที่จำเป็นต้องทักทาย เขาอาจจะแค่ยิ้ม ทักทายสั้นๆ และขอตัว ถ้ามีคนชวนคุย เขาอาจจะคุยด้วยตามมารยาท แต่ไม่ใช่ยืนคุยไปเรื่อยเปื่อย และเสียเวลา เพราะคนสำคัญมีเรื่องสำคัญต้องทำ ดังนั้นเวลาที่ใครชวนคุณคุย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่คุณต้องทำงาน หรือว่าทำธุระเร่งด่วน แม้จริงๆแล้วจะมีหรือไม่มีก็ตาม ทำให้เขารู้สึกว่าเวลาของคุณมีค่า คุยแค่พอเหมาะสมก็พอแล้ว แล้วก็ขอตัว สิ่งนี้ไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง หลายคนมัวแต่เกรงใจคนอื่น จนไม่มีมาตรของตัวเอง ไม่มีบุคลิกที่เป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นก็เลยเหนือคนไม่ได้ สิ่งสำคัญคือรู้จักใช้เวลาให้เป็น รู้จักวางตัว ก็จะกลายเป็นคนที่เหนือคนได้ ข้อสี่ จงพูดเรื่องสำคัญ อย่าคุยเรื่องไร้สาระ คุณว่าคนสำคัญมีเวลาคุยเรื่องไร้สาระไหมครับ แน่นอนว่าเขาไม่มี ถึงเขาจะมีเวลาก็ตาม เขาก็ไม่ชอบคุยเรื่องไร้สาระอยู่ดี เพราะเขาไม่มีเรื่องไร้สาระอยู่ในสมอง เขาคุยแค่เรื่องสำคัญเท่านั้นกับคนสำคัญ เขาพูดเรื่องที่มีสาระ ใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เขาฟังเรื่องที่น่าสนใจ เขาแลกเปลี่ยนความคิดที่น่าสนใจ มีมุมมองและถกเถียงเรื่องที่มีประเด็นที่น่าสนใจ เพราะเวลาของเขามีค่า ดังนั้นถ้าคุณเจอคนที่ชวนคุยเรื่องไร้สาระ และคุณไร้สาระไปกับเขา คุณจะดูเป็นคนไม่สำคัญ แน่นอนว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองณวันนี้ คุณต้องพยายามหลีกเลี่ยง เช่น อาจจะตัดบทด้วยการไม่ตอบโต้อะไรมาก หรือว่านิ่งเงียบ เป็นวิธีที่สุภาพ ทำให้เขาเข้าใจว่าคุณเลือกคุยแต่เรื่องสำคัญจริงๆ เรื่องที่ไม่ใช่งาน เรื่องไร้สาระ เรื่องที่ทำให้เสียเวลา เรื่องที่ไม่น่าสนใจ เรื่องสัพเพเหระ เรื่องนินทาชาวบ้านเขา นั่นไม่ใช่คุณ เวลาของคุณมีค่ามากกว่าที่จะมาคุยเรื่องพวกนั้น ข้อ ห้า อย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมาก เวลาคุณเจอคนที่คุยเรื่องส่วนตัวกับคุณจนหมดเปลือก คุณคิดไหมว่าเขาไม่ค่อยเป็นคนสำคัญ และเวลาคุณเจอคนที่ค่อนข้างจะเก็บเรื่องส่วนตัว ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของตัวเอง คุณคิดไหมว่าเขาน่าจะเป็นคนสำคัญ และนี่คือเรื่องจริง คนสำคัญจะวางตัวให้ดูดีและเหมาะสม เขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปบอกใครๆ เขาจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง และวางตัวให้ทุกคนเคารพให้เกียรติเขา ดังนั้นเรียนรู้นิสัยของคนสำคัญ ข้อนี้ไว้ อย่าเปิดเผยตัวเอง หรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมาก เพราะตราบใดก็ตามที่ทุกคนยังไม่รู้จักตัวตนของคุณ ทุกๆเรื่องนั้นก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ และคุณก็ยังเป็นคนสำคัญ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณเหนือคนอีกเรื่องครับ ข้อ หก ในการสนทนากันให้คุณเป็นฝ่ายกล้าบอกลาก่อน คนส่วนใหญ่ขี้เกรงใจไม่กล้าบอกลาก่อน คนที่เขามีความสำเร็จและเป็นคนสำคัญ จะไม่ยืนคุยกับใครจนอีกฝ่ายขอตัว เขาจะเป็นฝ่ายขอตัวก่อน ดังนั้นเมื่อคุณสนทนากับใครก็ตาม จนกระทั่งดูแล้วมันเริ่มจะยืดยาวไปแล้ว ให้หาจังหวะขอตัว ไม่ว่าจะสนทนากันสนุกสนานแค่ไหนก็ตาม คุณจะต้องทำให้เขาอยากคุยกับคุณอีก ไม่ใช่คุยกับคุณจนน่าเบื่อ ดังนั้นให้ประคองการสนทนาไปเรื่อยๆ และหาจังหวะบอกลาอย่างมีมารยาท เมื่อคุณเป็นฝ่ายจบบทสนทนาและเป็นฝ่ายบอกลาอย่างสุภาพ ความรู้สึกที่คุณทิ้งเอาไว้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ แต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายบอกลาหลายๆครั้ง คุณจะเริ่มไม่สำคัญสำหรับคนคนนี้ทันที ถ้าคุณคุยกับคนที่คุณชอบหรือสนใจอาจจะทำยาก แต่จงทำให้ได้ ถ้าคุณอยากให้เขาชอบและสนใจในตัวคุณ ข้อ เจ็ด รู้จักที่จะเว้นจังหวะในการพูดคุยกับใครก็ตาม หลายครั้งเนี่ยเราอยากจะพูดมากจนเกินไป เวลาที่เรายิ่งเพลิดเพลินในการพูด ยิ่งพูดยาวจนเกินไป ไม่มีการเว้นจังหวะเลย ที่จะเรียนรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังอยากจะสื่อสารอะไรกันแน่ การเว้นจังหวะจะทำให้คุณมีจิตวิทยาที่เหนือคน เพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากจะพูดแต่เรื่องที่ตัวเองเพลิดเพลินและสนุกสนาน ไม่เคยรับฟังใครสักคนที่เขาอยู่ตรงหน้าเลย มีใครชอบเทคนิคจิตวิทยาเหนือคนเจ็ดข้อนี้ไหมครับ ถ้าใครชอบพิมพ์ให้หน่อยครับว่าชอบครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบเอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบเอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ